สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพรพ่อโสธรนะครับผมก็จะ มาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับเรามาชมพระสองพระพูดคุยกันเรื่องพระนะครับ กันเช่นเคย ก็วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับมาชมมาส่องนะครับเป็นหลวงพ่อเงิน วัดห้วยเขนนะนี่ดูนะวันนี้นะนี่ นะครับ หลวงพ่อเงินนะครับวัดห้วยเขนนะครับที่ผมนะครับ ผมไม่ได้แบบเจอองค์เนื้อหาดีๆสวยๆมานานแล้วนะครับเนาะเพิ่งจะเนี่ยได้มานะครับดู องค์นี้นะครับนะดูสนิมน้ำหมากเห็นไหมครับ คุมขึ้นเรื่อยๆทั้งองค์นะครับแล้วก็นี่นะครับธรรมชาติการหล่อนะครับไม่ควรไม่ใช่ดินขี้เบ้านะครับ แล้วก็เนี่ยการไม่รวมตัวกันของโลหะนะครับแล้วก็การเหี่ยวนะครับเนาะ การเหี่ยวหรือการยุบตัวนั่นเองนะครับนะโลหะพองตัวโลหะเย็นตัวใช่ไหมครับมันก็ใช่ไหมครับมันก็เซตตัวเขาเรียกเซตตัวเข้าหากันนะครับเนาะ มันก็เป็นธรรมชาติของ สิ่งของต่างๆนั่นแหละนะครับเนาะมันก็มีร้อนตัวก็มีหดตัวมันก็ธรรมดานะครับแล้วก็นะครับนี่ ตะไบเก่านะครับดูไม่คมแล้วนะครับผมนี่ นะครับก็ นะครับพาชมพาส่องแล้วก็จะมาบอกกันนะครับว่านะครับเล่นพระนะครับ เล่นพระเก่านะครับมันก็ต้องดูให้เก่านะพี่ คือความหมายผมแค่นั้นเองนะครับเนาะที่จะพามาชมมาส่องกันนะครับเนาะเล่นพระเก่าก็ต้องดูให้เก่านะครับเนาะนะครับความเก่าของโลหะคืออะไรนะครับใช่ไหมครับมันก็สนิมนะพี่ถูกไหมครับนะ แล้วก็พระหล่อโบราณใช่ไหมครับวิธีการสร้างนะครับพระหล่อโบราณนะครับเนาะองค์นี้นะครับเนาะ นี่นะครับเนาะตะไบเก่าแล้วก็ดูไม่พี่ดูนะครับแต่งเก่านะครับเดี๋ยวนะครับ ดู รูดรอยแต่งบ้างนะครับผมเห็นไหมครับ นี่นะครับ ตะไบเก่านะครับแต่งบ้างแขนนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะเห็นไหมครับบ้างขาแล้วดูความเก่าในซอกนะครับเขาแต่งเก่านะครับแต่งเก่า เก่าเลยนะครับไม่คมแล้วนะครับไม่มีเนี่ยดูนะครับเนาะ นี่นะครับดูนะครับผมนะ ก็นะเดี๋ยวเรามาดู หลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนนะครับผมว่าทุกคนก็รู้จักเลยนะครับแนวทางการเล่นหานะครับวันนี้ก็คือจะเลยมาดูว่านะครับ เล่นพระเก่าก็ต้องดูให้เก่านะนี่นะดูนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะพาดูในหนังสือนะครับเนาะ นะครับถ้านะครับคนเล่นพระอ่ะสังเกตดีๆนะครับเนาะวัดห้วยเขนนะครับจะมีแต่งเพิ่มถูกไหมครับจะมีหมายถึงว่าแต่งงานเพิ่มนะครับเนาะ นะครับจะมีแต่งปากบ้างตอกตาบ้างผมพูดถูกไหมนะครับจะแยกกันไปนะครับบ้างแขนบ้าง มีบ้างไม่มีบ้างอะไรอย่างนี้นะครับก็คือแต่งนะครับ แต่งเพิ่มนะครับเนาะแต่งเพิ่มความหมายก็คืออะไรนะนี่นะ คือชาวบ้านสร้างไง ถูกไหมครับสินชาวบ้านชาวบ้านสร้าง ไม่ใช่ช่างหลวงสร้างนะช่างหลวงต้องมีฝีมือที่วิจิตรพิสดารมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ สุดยอดผมพูดถูกไหมนะครับมีแต่งงานเพิ่มก็คือศิลป์ชาวบ้านผมพูดถูกไหมครับนะแล้วเรามาดูนะครับเนาะ เรามาดูว่าธรรมชาตินะครับ พระนะครับเนาะ เล่นพระเก่าต้องดูให้เก่าคืออะไรก็ต้องดูให้เก่าถึงเกจิผู้สร้างนั่นเองมันก็แค่นี้เองนะครับเนาะมาดูนะครับ อ่ะก็ดูจากพิมพ์นิยมแล้วกันนะครับทำไมถึงดูได้นะครับ ก็วิธีการสร้างเหมือนกันไงพระหล่อโบราณไง ถูกไหมครับแล้วดูวันนะโลหะเห็นไหมครับสนิม น้ำหมากคุมทั้งองค์เห็นไหมครับนี่ จะดูรอยตะไบนะครับดูวันนะโลหะเห็นไหมครับ นี่นะครับ ดูนะครับวันนะเดี๋ยว ดูนี่ครับเห็นไหมครับวันนะสนิมน้ำหมากนะครับเนาะนี่ ดูเห็นไหมครับนี่ นะครับ นี่นะ ดูวันหน้าสนิมน้ำหมากวันหน้าสนิมโลหะนะครับแล้วก็วันหน้าโลหะเห็นไหมครับ ไม่วาวนะครับผมนะครับแล้วที่ผมบอกว่านะครับผมอยากให้เพื่อนๆพี่สังเกตก็คือนะครับเนาะ วัดห้วยเขนมีแต่งนะครับผมพูดถูกไหมนะครับมีแต่งเพิ่ม เพราะชาวบ้านสร้างไงนะครับความ สวยงามมันไม่เช่าช่างหลวงอยู่แล้วนะครับใครจะมาดูวัดห้วยเขนเว้ย ในซอกนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง นะครับจะมาบ้าแบบสอนวัดห้วยเขนนะครับเนาะต้องคมนะครับต้องคมในซอกอย่างนี้นะอันนี้พิมพ์เป็นพิมพ์นิยมนะพี่นะครับอันนี้ช่างหลวงสร้างนะครับเนาะหลวงพ่อเงินท่านดังก็เลย แล้วท่านก็เป็นอาจารย์ของกรมหลวงชุมพรนะครับท่านก็เลยแบบ ได้ช่างหลวงมาสร้างนะครับเป็นรุ่นพิมพ์นิยมนะครับคือพิมพ์ขี้ตาก็เหมือนกันนั่นแหละพี่นะพิมพ์ขี้ตาก็ไม่ได้แบบสวยงามเหมือนกันนะครับมาพิมพ์ขี้ตาเห็นไหมครับเนี่ยพิมพ์ขี้ตาเหมือนกันเห็นไหมครับโยโยเยเยเหมือนกันแต่ พิมพ์นิยมนะครับเป็นช่างหลวงศิลป์ช่างหลวงนะครับผม นะครับ ที่ผมจะสื่อคือนะครับนะวัดห้วยเขนนะครับ มีแต่งเพิ่มนะครับมีแต่งเพิ่ม นะครับมีบั้งแขนนะครับมีบั้งแขนมีตอกตาบะแต่งปากอย่างนี้นะครับนะพี่เห็นไหมครับ เพราะชาวบ้านสร้างนะครับใครจะมาเฮ้ยหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนมันต้องคมชัดอย่างนั้นอย่างนี้แบบอย่างนี้นะพี่ นี่ต้องเส้นอย่างนี้นะเว้ยอย่างนั้นอย่างนี้ผมพี่เพื่อนพี่ว่าถูกไหมล่ะ ถ้าแนะนำอย่างนี้ มันใช่ไหม ถูกไหมครับ นะครับถ้า พิมพ์นิยมเห็นไหมครับพิมพ์นิยมจะไม่มีแต่งเลยนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับเขาเป็นช่างหลวงเครื่องไม้เครื่องมือเขาดีแล้วก็ความรู้เขาดีนะครับแต่ชาวบ้านอย่างเงี้ย นะครับเขาต้องเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของวัดห้วยเขนเห็นไหมครับจะมีแต่งบ้างนะครับตอกตาบ้างแต่งปากบ้างถูกไหมครับนะแต่จะมาหาความคมชัดจากพระที่แต่งนะครับ พระที่แต่งเก่ามามันถูกไหมล่ะ ถูกไหมครับ ทุกเรื่องทุกราวมันมีเหตุและผลของมันนะครับที่ผมจะบอกคุณด้วยนะครับดูนะครับดูวันนะโลหะนะครับดูวันนะ ต้นมีน้ำหมากนะพี่นะเนาะอ่ะ ดูด้านหลังเห็นไหมครับ นี่วันน้าโลหะไม่รวมกันนะครับผมนะที่ผมจะให้ดูเห็นไหมครับ ดูนะครับเหลืองเหลืองเหลืองอ่อนเหลืองแก่นะครับเห็นไหมครับสนิมน้ำหมากนะครับเนาะเนี่ยเดี๋ยวเรามาลงกล้องกันนะครับผม นะครับที่ผมจะบอกเพื่อนๆพี่ๆวันนี้ก็คือนะครับเนาะ ที่บอกกล่าวกันนะครับอ่ะดูเสียงซะหน่อยนะครับเนี่ยก็ดูเห็นไหมครับ ไม่กลัวไม่ทรายฝังนะครับเห็นไหมครับนะนี่ดูไม่กลัวไม่ทรายฝังนะครับ ที่ให้ดูคืออะไรมันก็คือวิธีการสร้างนั่นเองนะครับเพราะพระ ถึงจะพิมพ์ต่างกันแต่นะครับ การสร้างเขายุคเดียวกันนะครับถึงจะช่างหลวงสร้างแต่การหล่อเขาก็เหมือนกัน นะครับความหมายผมนะครับเนาะ นะครับก็นะครับอย่างที่บอกไปนะครับเนาะเล่นพระเก่าหลักใหญ่ใจความก็คือดูให้เก่าถึงยุคนั่นเอง นะครับเนาะเพื่อนๆพี่คือแปลกใจไหมนะครับว่า ทำไมบางคนแบบพระน้ำมันอย่างนั้นอย่างนี้นะครับเนาะ พระเครื่องนะครับ มันก็เหมือนการเทียบเคียงอายุอ่ะเพื่อนพี่นะมันไม่ได้ยากนะครับทำไมป้าคนเนี้ยนะครับเพื่อนๆพี่ไม่เคยเห็นหน้าเขาเลยนะครับไม่เคยเห็นหน้าเลยทำไมถึงรู้ว่าเขาอายุ70ล่ะ ผมพูดถูกไหม ไม่เคยเห็นหน้าก็คือพิมพ์พระนั่นแหละคุณไม่เคยเห็น ทำไมคุณถึงรู้ว่าเขาอายุ70ล่ะ เพราะลุงข้างบ้านเราไงลุงข้างบ้านป้าข้างบ้านเราไงลุงป้าข้างบ้านเขาอายุ70เหมือนกันไง นะครับมันถึงให้การเกิดการเปรียบเทียบเคียงอายุถูกไหมครับ ทำไมไม่มีใครหลอกเพื่อนพี่ได้เลยเอ้ยป้าคนนี้แม่งอายุ30อายุ25คุณเชื่อเขาไหมอ่ะ ทำไมคุณถึงรู้ว่าเขาหลอกคุณล่ะ มันก็แค่นี้เองไม่พี่ หลักใหญ่ใจความความเก่านะครับผมนะ ถูกไหมครับ สนิมมันก็คือความเก่าของโลหะ ถูกไหมครับ ตะไบก็ต้องดูให้เก่าถึงยุคนะครับแต่งขอบอย่างเงี้ยนะ มันก็ต้องดูให้แต่งถึงให้เก่าถึงยุคถูกไหมครับเนี่ยดูนะครับไม่คมแล้วเห็นไหมครับ นี่ดูเห็นไหมครับ เนี่ยแต่งเก่านะครับเนาะ นี่เองพี่ เนี่ยแหละครับแล้วก็โลหะไม่เข้ากันเห็นไหมครับที่ผมบอกข้างหลังเมื่อกี้นะครับนะดู เนี่ยเห็นไหมครับ ก็คือพูดง่ายๆก็ผิวตุ๊กแกนั่นแหละ นะครับภาษาพระเรานะครับผมนะมาลงกล้องส่องกันนะครับผมนะ คือทุกสิ่งทุกอย่างมาเรียนรู้ได้ไม่มีนะถูกไหมครับ แล้วเรียนรู้อย่างเป็น step นะครับเพื่อนๆพี่จะอ่านหนังสือได้เพื่อนๆพี่ก็ต้องท่องกอไก่นะครับสระและวรรณยุกต์ถูกไหมครับ บางคนไม่รู้อะไรเลยนะมันจะมาจำแต่แบบ คือ เรานะครับจะไปทำงานหาเงินได้เราก็ต้องมีวุฒิถูกไหมครับม.6 ปริญญานะครับบางคนไม่รู้ จะมาจำแต่เฮ้ยมันมีขีดนี้เว้ยมันขายได้20,000เว้ยมันขายได้50,000เว้ยมีขีดนี้มันแท้ มันคือขั้นตอนของการเรียนรู้จริงๆเหรอนะครับถามดูนะครับถามคุณดูนะ กว่าคุณจะไปทำงานได้คุณเรียนมากี่ปีนะครับแต่ทำไมศึกษาพระทำไมคุณจะขี้เกียจที่จะเรียนรู้กับสิ่งนั้นๆนะ ผมไม่เข้าใจเท่านี้เองนะครับผมนะ <laughs> ก็มา เพื่อนพี่นะมาเรียนรู้กันได้นะครับเนาะนะครับ หัดฝึกหัดคิดบ้างนะครับสมองมันจะได้แบบพัฒนามันจะได้แบบ เหมือนมันสังเกตไหมครับคนแก่ที่เขาไม่เป็นแบบ เขาไม่เป็นอะไรนะที่ความจำเสื่อมเขาเรียกนะครับไม่เป็นความจำเสื่อมนะเขาจะมีแนวคิดเขาจะมีแบบ ท่องนั่นท่องนี่บางคนก็ท่องคาถานะครับท่องคาถาจำคาถานั้นนั่นนี่มันทำให้สมองมันคิดตลอดแล้วสมองมันจะทำงานตลอดแล้วมันจะแบบมันจะช่วยเรื่องความจำได้นะครับ มันแบบหลงหลงลืมตอนแก่นะครับอันนี้เป็น มีผลวิจัยนะ มีผลวิจัยนะผมไม่ได้พูดลอยๆนะครับน้องก็มา ลงกล้องกันนะครับผมนะ ก็ดูหน้าท่านเห็นไหมครับ นะครับสนิมน้ำหมากหรือสนิมมะขามเปียกเนื้อมะขามเปียกนะครับเห็นไหมครับทั้งองค์นะครับเนาะขี้เบ้านะครับไม่กวดไม่ทรายนะครับผมนะ นี่นะครับผมแล้วก็เนี่ยดู อันนี้แต่งบ้างเก่านะครับดูนะครับ ไม่คมเลยนะทั้งสองข้างนะครับผม อันนี้แต่งขานะครับเนาะเห็นไหมครับ รอยลงตะไบนะครับนะดูนี่นะครับ เก่านะครับผม สนิมน้ำหมากแล้วก็นี่นะครับนี่ดู ผิวตุ๊กแกนะครับก็คือโลหะไม่ หล่อไม่เข้ากันนั่นเองก็อย่างที่บอกนั่นแหละนะครับเนาะนะครับ สุมไฟนะครับเนาะมันทำให้โลหะมันแตกตัวมันไม่ 100% อยู่แล้วนะครับโลหะแต่ละชนิดเขามีจุดหลอมเหลวต่างกันนะครับไม่ทูดนะครับผมนะ ตะไบเก่านะครับ นี่ เห็นไหมครับตะไบเก่าไม่คมแล้วนะเห็นไหมครับ นี่ นะเขามีแต่งนะครับเนาะก็อย่างที่บอกนะครับวัดห้วยเขน เป็นช่างชาวบ้านนะครับผมนะ ถ้าช่างหลวงเขาไม่มีมาแต่งบ้างแต่งขอบตอกตาหรอกตอกตาก็มีแต่งปากก็มีเขานะครับเขาเป็นศิลป์ ชาวบ้านนะครับวัดห้วยเขนนะครับเนาะ วัดห้วยเขนนะครับสร้างในแนวนี้มีแต่งอย่างนั้นอย่างนี้ผมว่าน่าจะมีวาระการสร้างนะครับเนาะก็เหมือนหาทุนบูรณะวัดห้วยเขนนะครับผมนะมันจะเป็นแนวนี้อยู่แล้วนะครับเนาะเขาถึง เห็นไหมครับความสวยงามเขาถึง แบบด้อยนะครับเขาไม่ได้แบบเน้นเขาเน้นเพื่อที่จะหาปัจจัยนะครับผมนะที่ผมเน้นย้ำตลอดนะครับว่าพระดังนะครับพระดังไม่สร้างพระน้อยนะครับเพื่อพี่ก็ลองคิดตามแล้วกันนะครับเนาะ นะครับลองไปหลวงพ่อเดิมนะครับเนาะประวัติท่านที่ท่านแบบมีส่วนช่วยสร้างวัดเกือบ100วัดนะน่าจะ 70-80 วัดนะที่ในพิพิธภัณฑ์ท่าน ที่จะมีไอ้เครื่องนางช้างท่านมีมีดหมอมีเครื่องมือการทำมีดหมอมีประวัติมีรุ่นพระอะไรที่อยู่ที่คนละแวกนั้นเนี่ยที่เขาบริจาคมาเพื่อศึกษานะครับเนาะ นะครับท่านนะครับท่านบูรณาวัดถึง 70-80 วัดนะครับ แล้วเกจิสมัยก่อนนะครับเนาะเหมือนเนี่ยเหมือนวัดห้วยเขนเนี่ยนะครับลองคิดตามนะครับ เขาจะ สร้างวัดแล้วเขาจะหาเงินหรือปัจจัยมาจากไหนครับมาสร้างวัดนะ จะให้พระไปรับเหมาก่อสร้างเหรอถูกไหมครับ เขาก็ต้องนะครับออกพระเครื่องเพื่อหาปัจจัยนะครับเนี่ยมันแย้งไหมว่า พระดังสร้างพระน้อยหายากต้องแพง นะครับคุณจับจุดตรงนี้ให้ถูกนะครับเนาะเหตุและผลนะครับเหมือนหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนอ่ะเหมือนหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับท่านไม่ใช่ดังแค่ในจังหวัดท่านนะครับ จังหวัดท่านวัดเยอะแยะก็ต้องอาศัยบารมีท่านถูกไหมครับ มันธรรมดาไม่ได้มีนะมันธรรมดานะครับเนาะก็เหมือนอ่ะพูดง่ายๆเหมือนยุคหลวงปู่โต๊ะ หลวงปู่โต๊ะไปร่วมเสกพระกี่วัดแล้วท่านเอาพระท่านไปช่วยกี่วัดนะเหมือนกัน พระเกจิดังๆนะครับมันเหมือนเป็นบารมีนะครับที่อัญเชิญท่านมาเพื่อที่จะแบบดังอะนะครับ จะได้หาปัจจัยมาสร้างวัดได้นะครับเนาะถูกไหมครับเหมือนหลวงปู่ศิลาทุกวันนี้นะครับพระรุ่นไหนที่มีหลวงปู่ศิลามีราคาหมดถูกไหมครับ นะครับผมเห็นดีด้วยนะที่วัดแบบ ไม่ดังแล้วจะหาปัจจัยเข้าวัดจริงๆนะครับแต่ คนที่เป็นพาณิชย์ก็มีนะครับแต่ผมใช่ไหมครับมันก็เป็นหลักใหญ่ใจความที่แบบ ที่เราคิดตามได้นะครับเคยได้ยินไหมหลวงปู่สุขต่างวัด นะครับเหมือนกันนะครับก็ต้องอาศัยแบบสมมุติพี่ เป็นเจ้าอาวาสวัดหนึ่งแล้วกันนะครับที่แบบมาเป็นพระหนุ่มที่อยากจะสร้างอะไรอย่างนี้นะครับ ถูกไหมครับ เราก็ต้องด้านด้นไปนะครับ ไปขอเป็นลูกศิษย์บ้างอย่างเงี้ยสมมุตินะครับเราอาจจะอยู่ในยุคหลวงพ่อเงินหลวงพ่อสุขแล้วกันนะครับ ไปกราบท่านขอเป็นศิษย์นะครับหรือไม่ก็ พอเป็นศิษย์แล้วก็อาจารย์จะหาปัจจัยขอ เหมือนหลวงพ่อปานวัดบางนงโคเห็นไหมครับรุ่น วัดกูสลอดอ่ะถูกไหมครับนั่นก็ลูกศิษย์ท่านอาจารย์พงษ์นะ ถูกไหมครับมันก็เหมือนกันอ่ะวัดดงตาลอะไรอย่างเงี้ยนะครับน้องมันเป็นอะไรที่ ย้อนถามอีกทีนะครับพระดัง พระเกจิดังๆอาจจะสร้างพระน้อยจริงๆเหรอแล้วก็ไอ้คำนิยม นะครับพิมพ์นิยมนะครับ สร้างน้อยหายากนะพิมพ์นิยมสร้างน้อยหายากนะครับแต่จุดประสงค์สมัยก่อน นะครับการที่จะหาปัจจัยมาสร้างถาวรวัตถุในวัดนะครับ จะสร้างน้อยจริงๆเหรอ ถูกไหมครับ เขาก็ต้องสร้างให้ทั่วถึงคนในหมู่บ้านถูกไหมครับแล้วก็ปัจจัยนะครับคนละเล็กน้อยสร้างวัดนะครับ ถูกไหมครับสมัยก่อนมันไม่มีโลกโซเชียลไม่ได้มีแบบ พระสมเด็จโต รุ่นนี้นะครับสร้าง50องค์นะครับเนาะเปิดประมูลให้คนได้ดังๆทั่วโลกมาให้คนดังๆทั่วโลกมา ให้คนดังๆทั่วประเทศไทยมาประมูลกัน 50-60 ล้านสร้างวัดมันใช่เหรอ การเดินทางมันก็ไม่สะดวกนะครับถูกไหมครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ สร้างเยอะ คือไม่ต้องเยอะหมายถึงของผมก็คือไม่ต้องขายแพงนะครับสร้างเยอะแต่ให้ครอบคลุมคนในหมู่บ้านละแวกหมู่บ้านนะก็พอแล้ว ถูกไหมครับคนละ5 บาท10 บาทนะครับสมัยนั้นนะ5 บาท10 บาทมันเยอะนะครับผมก็เปรียบเทียบนะครับนะถูกไหมครับก็ช่วยๆกัน มันก็เป็นเหตุแค่นี้เองนะครับ คือท่านหมายก็คือให้ไป ให้คนในหมู่บ้านแบบลูกหลานได้มีแบบ ของคุ้มตัวนะพี่นะท่าน ถ้าเป็นเพื่อนพี่ๆเป็นเกจิอ่ะท่านภูมิใจที่จะสร้างของดีให้ลูกหลาน คนในหมู่บ้านท่านเพราะเกจิสังเกตไหมครับเวลาท่านเกิดที่ไหนท่านก็จะไปกลับไปอยู่วัดบ้านตัวเองผมพูดถูกไหม นะครับแล้วก่อนคุณมาบวชก่อนท่านมาบวชท่านก็เป็นลูกหลานในหมู่บ้านนั่นแหละท่านก็รู้จักเขา ลูกยายนั่นปะหลานยายนี่ลูกไอ้นั่นไอ้ลูกตานั่นลูกตานี่ไอ้ลูกไอ้นี่มันรู้จักอันนั้นถูกไหมครับเพื่อนหลานเพื่อนเหลนมันก็คนละแวกนั้นนะครับแล้วท่านจะแล้วเพื่อนพี่ๆจะสร้างพระภูมิใจไหมว่าสร้างให้คนในหมู่บ้านได้คุ้มตัวเนี่ย หรือไม่ก็จะขายแพงๆไปไหนก็ไม่รู้ มันผิดวัตถุประสงค์ของท่านมันถูกวัตถุประสงค์ของท่านจริงๆไหมที่ลองคิดดูลองคิดดูนะครับเนาะลองคิดดูนะครับเนาะ กับไอ้คำแบบว่า ตั้งน้อยหายากแพงตั้งน้อยหายากแพงนะครับเนาะ มันก็มาถึงจุดที่ อะไรมันโซเชียลนะครับผมพูดตลอด โซเชียลมันเหมือนดาบสองคมนะครับเนาะ ทำดีคิดดีมันดีคนดีมันก็ไปดังเลยนะครับ คนแบบ โกหกหลอกลวง มันก็กลับกัน นะครับนักสืบโซเชียลเยอะแยะมากมายนะครับเราไม่ต้องห่วง แล้วมันแพร่กระจายเร็วมากๆนะครับปากต่อปากนะครับคน มันเร็วอะนะครับน้องมันเร็วนะครับผมนะครับก็โอเคนะครับเพื่อนพี่ๆสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนพี่ เช่นเคยนั่นแหละนะครับเนาะที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันมาตลอดนะครับผมนะแล้วก็ใครที่ยังไม่กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของผมกันด้วยแล้วกันนะครับนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ